ยอดมวยจอมพลิกล็อกเลยครับชั่วโมงนี้ ทางด้านของ น้องบูมการเกษตร คมเพชรเล็ก สายดารันหอย เทียบบัญญัติตรายางแล้ว ยังคาดการอะไรไม่ได้เพราะว่าทางด้านของจอมทองวันนี้ถือว่า โครงสร้างรูปร่างและประสบการณ์ที่ผ่านมาของจอมทอง ในขณะที่น้ำเงิน ถึงแม้ว่าไฟสุดท้ายจะโชว์ฟอร์มแบบประเภทที่เรียกว่า เล่นเอาเซียนอยู่รูหมูอยู่ตึกมาก็จริงครับ สำหรับมวยคู่หน้าเตรียมครับ และ ทีมงานท่านผู้ช่วย วันชัย อ้าวแดงมีติดปลายนวมให้หนึ่งพัน จากท่าน อบตเชิด สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล บ่อทอง แสนขัน บอกเอาไปพันหนึ่ง อยู่ไหนเนี่ยอบตเชิดนั่งอยู่ไหนเนี่ย ไหว้ครูเสร็จสับเรียบร้อย สูงต่ำดำขาวมาดูกันว่า สายจอมทอง ขยับ แดงมวยจะอุตรดิตถ์จากแสนขัน น้ำเงินในดารันหอยสุโขทัย แข้งซ้ายจอมทอง มาคมเพชรเล็ก ไปสุดท้ายนี่โชว์ฟอร์มมาดีด้วยครับ คมเพชรเล็ก วันนี้เบิร์ตการทวิตกับเสียเต็งบอกเอามาใส่กับจอมทอง ขวาแข้ง ผ่าน ไม่ถึง แข้ง โอ้ โห คมเพชรเล็ก ใบสูงครับ ถีบ มาดูจอมทองวันนี้ดูยังเกรงๆอยู่ครับไม่ไม่ผีผลาม ขณะที่คมเพชรเล็กขวาแข้ง เจาะ หลุด ขวาทีหนึ่ง เดินเข้ามาจอมทองซ้ายยาวๆ โอ้โหไม่บังเลยครับดอกนี้ ของจอมทองแข้งซ้าย อืม หมดเวลา มา จอมทอง ไม่ถึง ไม่โดน เฮียคมเพชรเล็ก จอมทอง โอ้โหดูแกว่งๆครับจอมทองวันนี้ ขยับเข้ามาจอมทอง แข้งขวาคมเพชรเล็ก ขวาจ่อยทีหนึ่ง ซ้าย แข้ง ถีบคมเพชรเล็ก จอมทอง
เฮ้ยมั่นใจดิ มั่นใจดิบูม เออนะ
มาดูครับทีมงานน้องบูมการเกษตรวันนี้ฐานะของคมเพชรเล็ก อัปคัดซ้าย
เต้
ซ้ายแข้ง โอ้โหดูการยืนมวยถือว่าใช้ได้ครับสำหรับของคมเพชรเล็ก แต่อยู่ที่ว่าหัวใจของคมเพชรเล็ก จะใหญ่กว่าตับหรือเปล่าครับ อัปคัดหมัดขวา ซ้าย หมัด อัปคัดซ้ายทีนี้จอมทอง รวบ ล็อก ตี ตี แยก ซ้ายแข้งขวาเจาะ อัปคัดหมัด จอมทองอัปคัดซ้ายเข้าลำตัว คมเพชรตีหมดยก เอาละครับ ใส่เต็มที่ ตะพันหายเครียดไปแล้วตะพันหายไปแล้ว รวบใน เอากับจอมทองแดงขวาคมเพชรเล็ก จอมทองคมเพชรเล็ก เดินเข้ามา ซ้ายจอมทอง ขวาคมเพชรเล็ก เออครับมีโต้มีเถียงกับคมเพชรเล็ก นั่นนาที่จอมทองพยายามจะเดินเปิดเกม หัวเขาเลาะซ้ายยาวผ่าน ขวาเจาะ ซ้ายทีหนึ่งคมเพชรเล็ก รับเล่นได้ดีครับ จอมทองเดิน มาขวาคมเพชรเล็ก รวบจับมาจอมทองตี แยก แยก แข้งขวาคมเพชรเล็ก ใกล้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 หนักได้แรงได้เลยหนักได้แรงได้เลย เจาะ ตี ล็อก เด้งขวาทีหนึ่งจอมทอง แยก เล่นเจ็บๆครับวันนี้จอมทองเล่นเจ็บๆโอ้โหเกือบโดนแล้วครับคมเพชรเล็ก มาขวา ยกสามครึ่งทางเอาครับ กวารามได้สวยครับคมเพชรเล็ก แต่ถือว่าจังหวะทำได้ครับคมเพชรเล็ก ตีจอมทอง เบ็ด ตีคมเพชรเล็ก โอ้โหลงแล้วครับ โอเค ขอบใจน้องเอา ยังไงครับจอมทอง หมัดขวาคมเพชรเล็กเอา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  เอาบังคับ ไม่ยกหยุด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  เอาละพวกเรา ได้เรื่องแล้ว ขวายาวๆ มาถึงยกที่สี่ ขวาแข้ง เดิน ใกล้ๆเลยเอาขวาจอมทอง แข้งซ้ายจอมทอง รวบจับในขวาได้ตีคืน เข้าไปจับเหลี่ยมในโค้งมาได้ครับแต่โค้งเราไม่ตีครับสำหรับของเพชร คมเพชรเล็ก อยากเข้ามาจอมทอง ซ้ายไม่ถึง ถีบ ซ้ายจอมทอง แข่งที่หนึ่งขวาจอกเพชรคมเพชรเล็ก จอมทองตี แยก ยกที่สี่ยกนี้ แข้งซ้ายหมัดขวาคมเพชรเล็ก ตีคมเพชรเล็กคมเพชรเล็ก เอาแล้วครับ จับในไม่รู้ว่าใครแข็งกว่าใครเลยครับแบบนี้ ขยับเข้ามา รวบในอีกรอบหนึ่งครับ ของ ลักษณะการจับในของคมเพชรลักษณะไปจับแล้วคล้องคอ จอมทองเดิน ขวาเปรี้ยงตีเน็บ ขวางจับปิดเหลี่ยม ขยับเข้ามาจอมทอง ขวาแข้ง แข้งคืน หมัดตี ตี แยก
ไม่กอดนี่ไม่กอดนี่
เดิน
ยับมายับมา ยับเลยเดินเข้าเลยเดินเข้าเลย
อยู่ในช่วงท้ายยกที่สี่
กลัวมันอย่ากลัวมัน
แข้ง
เอาเดียวเอาเอาเอา
ไม่ถึงอีกหมดยกที่สี่ ยกสุดท้าย ขวายาวๆ แข้งขวาคืน เดินขยับขวาไม่ถึง คมเพชรเล็ก จอมทอง
มา
ล็อก ติดตี เอาครับมาถึงโค้งสุดท้าย ไปเล่นกองรัว คมเพชรเล็กเจอเจอ จอมทองตีคมเพชรเล็กจอมทอง ครับอยู่ในช่วง ไปเล่นกองรัวช่วงท้ายๆ โอ้โห แพ้ชนะไม่ว่าครับคมเพชรเล็กขอเหน็บเข้าไปที่บริเวณซี่โครงออกไปเหน็บหนึ่ง เอาละครับเขาดาวเขาดาวถอยหลังแล้วครับ เก็บ เดี๋ยว